สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการวอร์มนิ้วก่อนที่จะเล่นกีตาร์นะครับเราลองมาทํากันดูเลยนะครับวิธีการก็คือเราจะไล่นิ้วนะฮะไปทีละบานะครับเป็นโครมาติกแบบนี้นะครับนะครับส่วนมือขวานะฮะวิธีการเด็ดก็คือจะดีดลงขึ้นลงขึ้นสลับกันนะครับลงขึ้นลงขึ้นสลับกัน ลองมาทำกันดูนะครับ